จินตนาการดูสิ ถ้าคุณสามารถปลดล็อก MacBook ของคุณได้แค่ด้วยรอยยิ้มหรือแววตาเดียว นั่นคือความฝันของการมี Face ID บน Mac ที่หลายคนใฝ่ฝันมานาน แต่ความจริงกลับโหดร้ายกว่าที่คิด เทคโนโลยีนี้ยังคงไกลเกินเอื้อมสำหรับรุ่นถัดไปเร็วๆนี้ แต่จงใจรอหน่อย เพราะเรื่องราวเบื้องหลังมันเต็มไปด้วยการเปลี่ยนแปลงและความล้มเหลวที่น่าสนใจมากกว่าที่คุณคิด และนี่คือจุดที่หลายคนพลาด เหตุผลที่แท้จริงเบื้องหลังการหน่วงเหนี่ยวนี้ไม่ได้ง่ายเลย ข่าวลือเกี่ยวกับการนำ Face ID มาใช้กับ Mac เคยดังมาหลายปีแล้ว แต่จนถึงตอนนี้ยังไม่เห็นความคืบหน้าใด ๆ ที่ชัดเจนจริง ๆ การเปลี่ยนจากระบบ Touch ID ซึ่งเป็นการสแกนลายนิ้วมือที่คุ้นเคยมาก่อนหน้านี้มายัง Face ID ที่ใช้การสแกนใบหน้าดูจะเป็นเรื่องที่ยาวนานกว่าที่ใครๆ คาดคิด เพื่อให้เข้าใจง่ายขึ้นสำหรับผู้เริ่มต้นลองคิดภาพดูสิ Touch ID คือปุ่ม Home หรือปุ่ม Power ที่คุณแตะนิ้วเพื่อปลดล็อกเครื่องซึ่งสะดวกเมื่อมือคุณอยู่บนคีย์บอร์ดอยู่แล้ว แต่ Face ID กลับใช้อัลกอริทึมที่วิเคราะห์ใบหน้าคุณแสงและ มุมมองต่างๆ เพื่อสร้าง map ของใบหน้านั้นๆทำให้ปลอดภัยมากขึ้น แต่ก็ซับซ้อนในการปรับใช้กับเครื่อง Mac ที่ออกแบบมาให้พกพาง่ายและใช้งานได้หลากหลาย Mark Gurman จาก Bloomberg ซึ่งเป็นผู้รายงานข่าวที่เชื่อถือได้ ลิงก์ https://www.bloomberg.com/news/article/2025-10-16/apple-ready-high-end-macbook-pro-with-touch-hole-punch-screen ได้เปิดเผยว่า Apple กำลังพยายามอย่างหนักเพื่อเปลี่ยนระบบยืนยันตัวตนในไลน์ผลิตภัณฑ์ Mac จาก Touch ID ไปเป็น Face ID แต่การเปลี่ยนแปลงนี้แทบจะเป็นไปไม่ได้ในช่วงเวลานี้เลย แต่ที่นี่คือจุดที่มันเริ่มน่าสนใจ เหตุผลที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังการหน่วงเหนี่ยวนี้อาจไม่ใช่แค่เทคนิค แต่เป็นการตัดสินใจทางธุรกิจที่หลายคนอาจไม่เห็นด้วย ในอดีตเกอร์เมอร์และนักวิเคราะห์คนอื่นๆ เคยคาดการณ์ผิดหลายครั้งเกี่ยวกับช่วงเวลาที่ Face ID จะปรากฏบน Mac ตัวอย่างเช่นในปี 2021 เขาเชื่อมั่นว่าเทคโนโลยีนี้จะมาในไม่กี่ปีแต่สุดท้ายก็พลาด และในปีเดียวกันนั้นเองเขายังบอกว่า Apple มีแผนจะเพิ่ม Face ID ใน M1 iMac แต่ก็ไม่เกิดขึ้นจริงๆ ในปี 2022 เขากล่าวอีกว่า Apple กำลังพัฒนา Face ID สำหรับ Mac แต่อยู่ที่ว่าจะเปิดตัวหรือไม่นี่คือส่วนที่หลายคนชื่นชอบในการพูดคุย เหตุการณ์เหล่านี้แสดงให้เห็นว่าการคาดการณ์เทคโนโลยีของ Apple มักจะพลาดได้ง่ายๆ เพราะบริษัทนี้ชอบรักษาเรื่องลับเอาไว้มาก และนี่คือจุดที่มันกลายเป็นข้อถกเถียง บางคนอาจคิดว่า Apple ทิ้ง Face ID เพราะกลัวการแข่งขัน แต่จริง ๆ แล้วมันอาจเป็นเรื่องของการรักษาความสมดุลระหว่างนวัตกรรมกับความสะดวกสบายของผู้ใช้ เกอร์มันไม่ได้นำเสนอข้อมูลใหม่เกี่ยวกับ Face ID บน Mac ในครั้งนี้มากไปกว่าที่เขาพูดในปี 2021 ดังนั้นฟีเจอร์นี้ยังคงห่างไกลออกไปอีกเป็นทศวรรษนับจากตอนนี้ ซึ่งหมายความว่าถ้าคุณเป็นแฟน Apple ที่รอคอยคุณอาจต้องอดใจรออีกหลายปีเลยทีเดียว ที่น่าสนใจมากกว่านั้นคือในปี 2021 ทอม บ็อกซ์รองประธานฝ่ายการตลาดของ Apple ได้อธิบายว่าทำไม Mac จึงยังไม่มี Face ID เพราะ Touch ID สะดวกกว่าเนื่องจากมือของผู้ใช้วางอยู่บนคีย์บอร์ดอยู่แล้ว ทาง Apple มองว่า Touch ID เหมาะสมกว่าสำหรับการทำงานประจำวัน แต่มุมมองนี้อาจเปลี่ยนไปถ้า Mac ที่มีหน้าจอสัมผัสเปิดตัวในปลายปี 2026 หรือ 2027 นี้จินตนาการดูสิถ้า Mac ของคุณสามารถสัมผัสเพื่อควบคุมได้เต็มรูปแบบ Face ID ก็อาจจะเข้ามาเสริมความปลอดภัยได้ดีขึ้นแต่ที่นี่คือจุดที่มันขัดแย้ง บางคนอาจโต้แย้งว่า FA ID น่าจะดีกว่า เพราะไม่ต้องแตะอะไรเลย แต่มีเสียงวิจารณ์ว่ามันอาจไม่ปลอดภัยในสภาพแสงไม่ดี หรือถ้าคุณใส่แว่นคุณคิดว่า Apple ควรเร่งนำ Face ID มาใช้ หรือยังคงไว้ด้วย Touch ID ที่คุ้นเคยดีกว่า ที่มา MacRumors https://www.macrumors.com/2025/10/16/mac-face-id-year-away/ เพื่อให้คำอธิบายชัดเจนขึ้นสำหรับมือใหม่ลองยกตัวอย่างดู สมมติว่าคุณใช้ Mac ในห้องมืด Face ID อาจล้มเหลว เพราะไม่เห็นใบหน้า แต่ Touch ID ก็ใช้ได้ทันทีนี่แสดงให้เห็นว่าทั้งสองระบบมีข้อดีข้อเสียและ Apple อาจกำลังหาคุณสมบัติที่สมดุลที่สุด แต่ต่อให้ข้อถกเถียงนี้ยังคงดำเนินต่อไปคุณเห็นด้วยกับการตัดสินใจของ Apple หรือไม่ แชร์ความคิดเห็นของคุณในคอมเมนต์ด้านล่าง บางทีคุณอาจหาเหตุผลใหม่ๆ ที่ทำให้ Face ID บน Mac กลายเป็นความจริงเร็วขึ้นก็ได้